เป็นความผิดนะครับในเรื่องของร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่1นะครับ ขอโทษแม่ซะวันแม่ด้วยพรุ่งนี้
เออ ขอโทษขออภัยแล้ว
แล้วเลิกซะนะ
เออเลิกแล้วที่เนี่ย
อย่างนี้วันนี้เจ้าที่ตำรวจนะครับทำการ ให้สายลับเนี่ยทำการติดต่อล่อซื้อยาเสพติดนะครับโดยสายลับเนี่ยได้โทรศัพท์ไปนะครับที่เบอร์โทรของพี่ติ่งก็คือหมายเลขโทรศัพท์ จากนั้นมีการโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารนะครับของพี่ติ่งหรือนายสายชนป้อมน้อยนะครับ จากนั้น เราได้มีการค้นตัวสายลับไปอย่างดีนะครับต่อมาปล่อยให้สายลับทำการล่อซื้อยาเสพติดนะครับโดยระหว่างนั้นมีเจ้าที่ตำรวจเนี่ย เฝ้ามองอยู่ในระยะที่มองเห็นชัดเจนนะครับเราได้เห็นว่าเราเนี่ยชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อพรชิตาค่ะ
ยอมรับนะเป็นบุคคลเนี่ยที่เอายาเสพติดอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
ยื่นให้กับสายลับจริงนะถูกไหมครับอันนี้เรายอมรับนะครับว่าสายลับโทรหาเราจริงนะไหนขอดูเบอร์โทรศัพท์ก่อน อันนี้ยอมรับนะครับว่าสายลับโทรหาเราโอนเงินให้เราส่วนผู้หญิงชื่อเล่นชื่อ
น้ำค่ะ
น้ำเนี่ยเป็นคนยื่นยาเสพติดจำนวน10 เม็ดอันนี้เป็นยาบ้าเนี่ยให้กับสายลับจริงนะ แล้วอย่างนี้ภายในที่พักเราเนี่ยเป็นที่พักไม่มีเลขที่เราเนี่ยจะมียาเสพติดมีอะไรซุกซ่อนอยู่ไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีนะไม่ภายในเต็นท์เนี่ย
ในเต็นท์ไม่มีไม่มีค่ะ
มีไหม
ดูดิขอดูนิดนึง
รื้อเลยค่ะไม่มีค่ะ ไม่มีหรอกเข้าไปนะ
อันนี้มีอะไร
เนี่ย
ไอ้นี่ของเขา
สามคนชี้ก่อน
อันนี้มีอะไร
เดี๋ยววางที่เดิม
มีอะไร
ของ
เปิดดูก่อน
เป็นอะไร
ยา
ยา
หันมาหันขยับสามคนชี้นะครับ
ชี้ เรายอมรับนะว่าในเนี้ยมียาใช่ไหม เออ
อันนี้คือยอมรับว่าอันนี้คือยาบ้าที่ขวดที่เราเนี่ย เปิดออกแล้วก็เอาไปจำหน่ายให้กับสายลับถูกต้องไหมครับ แล้วก็มีการรอเตรียมจำหน่ายให้กับลูกค้ารายอื่นๆอีกถูกไหมครับ นี่นะครับ
ให้กล้องดูเลย อืมโอเคพี่
แล้วอย่างนี้ รถเก๋งเนี่ยของใครนะ
ของแฟน
ของแฟนเราขับมานะใช้รถเก๋งเนี่ยมีอะไรไหมมีสิ่งผิดกฎหมายมีอะไรไหม
มีแค่นั้นนะ
มีอะไร
มีน้ำแข็ง
น้ำแข็งคือยาอะไร
ยาไอ
เดี๋ยวพาไปดูนิดนึงครับเดี๋ยวตำรวจคุมนี้ไว้ก่อน ไหนรถเก๋งคันไหนเดี๋ยวชี้ก่อน เดี๋ยวชี้ทะเบียนรถคันนี้นะรถเก๋งของที่เราขับมานะ
อ่ะหยิบออกมาหยิบของมา
เดี๋ยวออกมาดูอ๋อ นี่นะเป็นยาไอที่ซุกซ่อนอยู่ เดี๋ยว
อืมโอเค
เดี๋ยวชี้ก่อนครับ3คนเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบการทำดังกล่าวเนี่ยในเรื่องของผู้ต้องหาทั้ง2คนแรกเนี่ยเป็นความผิดนะครับในเรื่องของร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่1นะครับยาบ้านะ เริ่ม ขอโทษแม่ซะวันแม่ด้วยพรุ่งเนี้ย
เออ ลูกของไทยละ
แล้วเลิกซะนะ
เออลูกรักแม่
อันนี้เป็นการควบคุมตัวไปห้องสืบสวนสภ.บางละมุงนะครับเชิญเลยครับเดี๋ยวขึ้นรถหลวง
อย่างนี้แหละ ครับ
เดี๋ยวคนที่หนึ่ง
ที่ตำรวจ
นะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ